สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็ ช่วงเที่ยงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็คือทางสาวมุกดาวันก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้เนาะก็ บ่บ่แม่นอันรถเพอีกเด้อก็คือรถซ่อมได้แล้วเนาะแต่ว่าทางสาวมุกตะวันก็อ่าโจะการไปถ่ายคลิปหนึ่งมื้อเนาะโดยก็คือทางสาวมุกตะวันก็ อ่า สิมา เฮ็ดหัวเรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือทางหัวเรือนเฮาก็ มันเพเนาะก็ค่อนข้างว่า โอ้สิฮอดยามฝนแล้วก็ต้องกะเกียมอ่าหัวเรือนหัวซานไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ารั้วก็ค่อนข้างว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วก็มันก็ทรุดโทรมลงเนาะก็มื้อนี้ทางสาวมุกตะวันก็ได้เข้ามาซ่อมแปลงอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอได้บ่ให้งัวควายเข้ามาเนาะในช่วงที่อ่าทาง อ่าคนบ่อยู่เรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เป็นห่วงเครื่องปลูกของฝังเนาะ โดยก็คือทางสาวมุกตะวันมาในมื้อนี้ก็ ทางสาวมุกตะวันก็อยากมาแจ้งข่าวดีเนาะ <laughs> ข่าวดีก็บ่ฮู้ว่าคืออิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือข่าวดีอ่าทางรถสาวมุกตะวันก็ได้ออกจากร้านซ่อมแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ <laughs> โดยก็คือใช้เวลาอยู่ประมาณก็ สี่มื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนแรกมื้อที่สี่ก็แม่น ทางสาวมุกตะวันก็ได้เอารถมาเนาะ โดยก็ค่าซ่อมแปลงก็ อ่าก็คือเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามพัน บาทเนาะโดยเดี๋ยวเราก็สิให้เบิ่งโฉมหน้าลูกสาวงามเรา <laughs> นี่จ้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าก็ออกมาได้ อ่า มื้อวานนี้ทุกคนเลยโดยบ่แม่นบ่แม่นหากออกได้อ่าสองมื้อนี้เนาะทางสมุกตะวันเอามาอ่า ตอนแรกมื้อซืนนั้นเนาะโดยก็ออกมาฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ก็พาไปถ่ายคลิปแล้วหนึ่งมื้อโดย โดยก็คือทางสมุกตะวันก็หากออกมาได้อ่า สองมื้อนี้เนาะหากก็พาไปถ่ายคลิปก็ได้อ่ามื้อหนึ่งแล้วเนาะก็คือมื้อที่สองทางสมุกตะวันก็บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ก็คือโจเวียกถ่ายคลิปมื้อหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะก็คือแต่ก่อนที่สมุกตะวันอ่าบ่มีรถก็สมุกตะวันก็บ่ได้ไปเวียกสองมื้อเนาะแล้วก็อีกสองมื้อสมุกตะวันก็อ่าขอขี่นำเพิ่นไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็คือทางสาวมุกตะวันก็สิมาอ่าขอขอบบุญขอบคุณเนาะโดย โดยทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นช่วยเหลือค่าซ่อมแปลงรถให้ทางสาวมุกดาวันมาเนาะโดยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อถ้าว่าทางอ่าถ้าว่าสาวมุกดาวันบ่ได้เพิ่นก็ทางสาวมุกดาวันก็ตายแท้ๆเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแหละทุกคนเลยโดยเนาะ ก็ทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่อ่ายื่นมือเข้ามาช่วยตอนที่สาวมุกดาวันลำบากเด้อก็มีทางอ้ายวิลาวัลย์และก็พ่อทองมีเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอ่าออกใช้จ่ายค่าซ่อมแปลงรถในครั้งนี้เนาะทางสาวมุกดาวันก็ขอบใจจากใจอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาวันก็ถ้าบ่ได้ทางอ่าพ่อหรือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ทางสาวมุกดาวันก็ โอ้ ตายแท้ๆเนาะโดยเพราะว่า ก็คือว่าเนาะเศรษฐกิจบ้านเราแบบนี้ ก็จักสิหาเงินมาแต่ไสเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือจั่งพ่อแม่พี่น้องรู้เนาะอ่าค่าซ่อมแปลงรถสาวมุกดาวันก็ อ่า สามพันบาทก็ ก็มีหลายๆอย่างเปลี่ยนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากับหนึ่งมารถก็ใช้งานหลายปีแล้วก็ อ่าเวลาเราไปอ่า ทางไกลก็ค่อนข้างว่า โอ้บัดเป็นมาก็หนักเข้าบาดเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็เปลี่ยนหลายๆอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง สามสี่อย่างเนาะก็ ใช้งบก็ค่าซ่อมแปลงก็ สามพัน บาท คือทางสาวมุกดาวันก็ แรกๆก็กลุ้มใจเนาะกลุ้มใจแรงเพราะว่า ก็จักสิหาเงินมาแต่ไสเนาะเพราะว่าเงินตั้ง สามพัน บาท ก็คิดหนักอยู่เนาะทุกคนเลยแต่ว่า คันคือว่าเราบ่ซ่อมก็ ทางสาวมุกดาวันก็สิเอารถไปเวียกก็บ่มีรถอีกเด้บัดนี้เนาะแต่ก็ถือว่ามันแพงก็ก็ต้องได้จำ ใจซ่อมเนาะทุกคนเพราะว่าทางเราก็ต้องการใช้รถเนาะ <sighs> ก็เลย คิดตอนนั้นก็เลยว่าจะ อ่าขอยืมเงินนำน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาใช้จ่ายค่าซ่อมแปลงรถเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาวันก็ยังบ่มีเงินนำคำเดือนยังอ่า ส่องมาหาบ่ได้เนาะโดยก็คือก็คิดในใจว่า จะขอยืมเงินนำน้องแล้วก็ใช้จ่ายค่าซ่อมแปลงรถก่อนเนาะเพราะว่าถ้าซ่อมมาหาได้ก็จะใช้อ่าใช้แทนเพิ่นนำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่คิดบ่ฝันเลยเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นเมตตาทางสาวมุกดาวันเนาะเพิ่นก็ออกอ่าค่าซ่อมแปลงรถให้ทางสาวมุกดาวันทางสาวมุกดาวันก็โอ้ยปลื้มตันใจแรงเนาะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาแล้ว บ่เคยมีไผอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยแบบตอนที่ลำบากเนาะก็ทางสาวมุกดาวันก็บ่คิดบ่ฝันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่คิดบ่ฝันเลยว่าที่ผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเอ็นดูทางสาวมุกดาวันเนาะทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะโดยก็ ขอบขอบบุญขอบคุณจากใจดีเนาะเพราะว่าแบบปลื้มใจแรงแล้วก็ตื้นตันใจแรงเนาะเพราะว่าบ่เคยอ่ามีผู้ใหญ่แบบเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้จักเทื่อเนาะโดยก็ทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบบุญขอบคุณจากใจอีหลีเนาะทางสาวมุกดาวันก็สิขออวยชัยอวยอ่าอวยพรให้ทาง ครอบครัวอ่า ผู้ใหญ่ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอ่าสาวมุกดาวันก็ทางสาวมุกดาวันก็สิขออวยพรให้ก็ขอให้ทั้ง อ้ายวิลาวัลย์แล้วก็ พ่อทองมีเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หาเงินหาคำก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินพัน นอนฝันก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบนมือไปทางใดก็ขอให้ได้แก้วมณีโชคเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเด้อทั้งอ้ายทั้งพ่อให้ลูกมาส่ำนี้ก็ขอให้ได้อ่ากลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อทั้งอ้ายทั้งพ่อเด้อโดยก็ขอให้ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ความสุขความเจริญเด้อไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อโดยก็ทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณจากใจอีหลีเนาะขอบใจหลายๆที่ยื่นมือเข้ามาช่วยลูกหรือว่าช่วยน้องเนาะโดย เพราะว่าคิดหนักแรงเนาะช่วงแรกก็โอ้สิได้เป็นหนี้เป็นสิน ก็เงินตั้ง สามพัน เนาะ <laughs> แต่ก็คือมื้อนี้ก็โล่งโล่งใจแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าก็มีก็คือว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยทางสาวมุกตะวันเนาะ อ่าเป็นเงินก็ค่าสร้างก็ สามพัน บาทเนาะทุกคนเลยโดยก็เงินส่วนที่เหลือทางสมุกตะวันก็สินำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลืออ่า อ่าเบื้องต้นของผู้ทุกข์และยากหรือว่าผู้ที่ขาดเขินลำบากเด้อทั้งอ้ายทั้งพ่อเนาะ ก็สินำเงินส่วนนี้ก็ไปช่วยเหลือ คนที่ทุกข์ยากลำบากหรือว่าคนที่ขาดเขินเนาะโดยก็ไว้เป็นอ่าทุนการไปมา การใช้จ่ายให้ผู้คนที่ขาดเขินเนาะโดยทางสมุกตะวันก็ขอบุญขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะปลื้มตันใจแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยเนาะ <laughs> ว่าสิ โอ้มีผู้ใหญ่อ่าเอ็นดูทางสมุกตะวันขนาดนี้ก็โอ้ ดีใจแรงเนาะโดยเพราะว่าถ้าบ่มีเพิ่นก็โอ้ทางสมุกตะวันก็ ก็สิลำบากหลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือจั่งรู้เนาะเพราะว่าเงินก็ ก็ผู้บางคนก็ว่าอาจถึงอาจว่ามันสิบ่หลายแต่ว่ามันก็หลายสำหรับสาวมุกตะวันเด้อเนาะเพราะว่าเงินอ่าทุกกีบทุกสตางค์เพื่อจะหามาได้ก็ค่อนข้างว่าโอ้ยลำบากหลายเนาะโดย ขอบใจจากใจอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่า ทุกๆภาคส่วนเนาะหรือว่า เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามสมุกตะวันและเป็นกำลังใจให้สมุกตะวันตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันเนาะที่อ่าเบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณากดติดตามให้สมุกตะวันตลอดเนาะและก็คนที่คอมเมนต์ทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามชมเบิ่งคลิปสมุกตะวันและก็เป็นกำลังใจให้สมุกตะวันเนาะโดยทางสมุกตะวันก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางสมุกตะวันก็ถ้าบ่มี เอฟ ซี อ่าทางสมุกตะวันก็ <laughs> บ่มีบ่มีอันคือจั่งแบบนี้เนาะโดย โดยทางสาวมุกดาวันก็ อ่าฝากถึงแหน่เด้อเนาะก็เป็นกำลังใจให้สาวมุกดาวันตลอดไปแหน่เด้อเนาะทางสาวมุกดาวันก็สิสู้เต็มที่เนาะโดย ก็คือถ้าว่าทางสาวมุกดาวันเว้าผิดพลาดประการใดก็ อ่าสามารถคอมเมนต์เข้ามาติชมเพื่อ อ่าให้สาวมุกดาวันปรับปรุง หรือว่าอยากให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บอกสาวมุกดาวันได้เด้อเนาะทางสาวมุกดาวันก็ความรู้ก็ยังบ่เท่าถึงการปานใดเนาะคำเว้าคำจาอาจจะผิดพลาดแหน่บางครั้งบางคราวก็ทางสาวมุกดาวันก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ โดยถ้าว่ามีหยังหรือว่าอยากให้ทางสาวมุกดาวันอ่าปรับเปลี่ยนหม้องใดก็สามารถติชมทางสาวมุกดาวันได้เด้อเนาะทางสาวมุกดาวันก็พร้อมที่จะปรับปรุงและก็แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเนาะโดยอะซั้นก็ทางสาวมุกดาวันก็ สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่เข้ามาอ่ารับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบทางสาวมุกดาวันก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะโดยท้ายนี้สาวมุกดาวันก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อโดยอะท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี